ครับดีทูอี1-1กับกิ๊กดีทูอีก็เป็นเกือบเหมือนกันเอ้า
โอ้
ครับ
ย RRQ
reload มาแล้ว timing แล้วเป็น D2E ทำได้ดี
D2E ก็ถอด
เรียบร้อยครับ
เห็นแล้วและเห็นลายวูเลยว่าเฮ้ย
เป็นไรกันแล้วดูเป็นไรกันแล้วดู
เผาหล่อแน่แต่ว่าวิ่งลุยไฟมาไม่โดน
อุ้ย timing พอดี
วนเขาไปโฟกัสเอาเตอร์อีโกอยู่ครับผม bacontime จะทำได้หรือไม่ครับผมกับตึกของโฟเลเวล
แล้วโดดออกมาจังหวะนี้เมื่อสักครู่แล้วเชอร์ตี้ยังไม่ได้โบกี้โอพีก่อนแล้วโคสูเอาให้จริงฮะเอเล่น็อกดาวน์ไปแล้วเชอร์ตี้เป็นโบกี้โอพีไปก่อนนะแต่
ทีปุยได้เลยนะเล่ออกจากเกมครับผมมาคิวไปครับผมจังหวะนี้เอ้ยกลายว่า
เอ้า
bacontime ลากมาได้เบคอนไทม์เคลียร์หมดแล้วไม่น็อกโอ้โหเกือบไม่น็อกเลย
โอ้ยไม่โดนก่อน ออรี่มีในส่วนของ DBD นะแล้วนี่ไงมีแย่งรถกันจริงๆครับผมเป็น bacontime ที่ได้โอ้โหสองคนลุมแย่งนะแต่ว่าเป็น bacontime ได้เฉยอะ
ชนได้ไหม
ยังไง ริบอยู่แล้วชนหนึ่งเฮ้ยไม่ได้
มาแล้วครับสองคันเอา
แต่ไอ้มีปืน
ลงมาจะขึ้นรถไม่ให้ไอ
นี่ตัดเลย โอ้โห
double kill ครับผมแม่สวยงาม bacontime นี่คือมันเป็นเกมแรกของทัวร์นาเมนต์ด้วยอีรันเกลถูกไหมแล้วลายเครื่องบินมาแบบนี้มันลำบากเลยฮะ
อีเรเกลใช่ ใช่ฮะมาถึงก็ต้องแย่งรถกันเลยนะแต่นายน้อยนี่คือเฉียบมากนะเข้ามาสองคนนะนายน้อยมาคนเดียวได้รถไปด้วย
วัดใจไปเลย
โอ้โหของจริงฮะกูแล้วนายน้อยไปได้แฟรงกี้ครับผมน็อกดาวน์ไป bacontime กับดีเซเวีย
มุมไหนฮะที่เซเวีย อ่ะตรงนี้ครับผมบ้าน ของหมู่บ้านใกล้ๆกันนะครับบริเวณด้านล่างตะเกียบ
อุ้ยแล้วไกลนะที่นายน้อยยิงนะเหมือนเป็นหมุมรู
อุ้ยแล้วเวกเตอร์ระยะนี้เหรอ
ถามจริงเหอะ
คุม recoil ดีมากครับ
พยายามจะเนตเข้าไปฮะแต่ว่าเขาอยู่หลังตัวบ้านนะแล้วเนตลูกนี้เฮ้ย
ลูกนี้มีลุ้น
มีลุ้นนะ หน่อยครับผม
อาจจะพื้นที่เข้ามาแล้วเป็นอัมสไตล์จั่วใส่ดักครับผมแม่จังหวะ
ยังไง
rotate ข้ามบ้านครับ
อุ้ยแล้วแหม timing ฮะขยับรถพอดีแต่ว่า smoke เริ่มมาหนาแล้วครับผมยังไม่เจอเลซี่ไม่โดนบูโซน็อกดาวน์เฉยเลยอะ
เอา หรือว่าเป็น damage สุดท้ายครับอาจจะมี damage จากศัตรูที่เคาะมานะ ระเบิดย้อยๆโอ้
โอ้ยเชอร์ตี้
เชอร์ตี้
เอาจัด
สวยงามครับผมแล้วซ้ำดาวจากเกมไปเลยเหลือ2คนที่ activate อยู่สำหรับดีเซเวียแตกมุมใกล้มีเพียงแค่คนเดียวแล้วโดนออก smoke มาตรงนี้ซ้ำมาจากเกมไปก่อนครับผมสเปรย์มาแล้วแม่ช็อตนี้ดีเซเวียโอ้ไอรีบไปหน่อยแต่ว่าโดนสวนกลับมาน็อกดาวน์ไปครับแฟรงกี้เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ย
เอา
bacontime มี kill ไม่ต่ำกว่า5 kill แล้วนะครับถ้าซ้ำตรงนี้ได้
ถูกต้องครับผมแล้วลัมโบกินี่เหมือนจะถอยยาวว่าน่าจะรอล่างแรงพอยต์แล้วครับผม โอ้โหนี่ฮะไม่เสียไอซ์นะจังหวะน่าจะตามหาคนสุดท้ายที่เหลืออยู่ฮะแต่ว่าไม่แน่ใจว่า bacontime ได้ยินเสียงหรือเปล่าอุ้ยแล้วสองคนที่ไหลขึ้นมาจะมาเติมกับเพื่อนแล้วกำลังจะเจอกับดีอินฟินิตี้นะ ยังไง bacontime เชอร์ตี้เนตไปลูกนี้ก็ทันนี่ถอยก่อน
โอ้โห คนไทยหันมาเข็นฆ่ากันเองแล้วเชอร์ตี้ตรงนี้ขอชกลงไปก่อน
ยังไงกระโดด
เพื่อให้มันวิ่งไวขึ้นหรอหรือไงให้มันมีแรงดีดถูกไหม
มา เก็บเสียงเขาจะ
อ๋อเป็นการเก็บเสียง
มันจะไม่ขึ้นมันจะไม่ขึ้นนะ มาแล้ววินทอนเลครับผมไปเนตทางด้านของนีซิลครับผมน็อกดาวน์ไปเวสแคนเริ่มมี kill feed ขึ้นมาให้เห็นแล้วมุมนี้เฮ้ยวาง option อยู่
เฮ้ยถือระเบิดพอดีโอ้โหกอตตันนี่เกือบไปนะแล้วไอโคตายวงค่ะโอ้โหจังหวะเข้าไม่ได้แล้วนายน้อยไปน็อกโลแกนแล้วซ้ำเก็บออกจากเกมไป
และเรียบร้อยครับผมทางด้านของ The Infinity ครับผมจบอันดับที่15ครับผม
โมแมนต้องค่อยๆจุดพักรถแต่ว่านี่ไงไอซ์เขามีมุมให้ยิงแล้วไอซ์มาคอนน็อกมอแมนไป
โอ้โห ไอซ์รออยู่แล้วครับทางด้านซ้ายเพราะว่าเหลือคนเดียวนะแล้วมุมนี้เหมือนจะโดนปิดออกไปแล้วครับสำหรับเซเว่นเทนเมนต์อันดับที่7และ bacontime กำลังมา regroup กันแล้วด้วยฮะแบบนี้ตัดสินใจพลาดหรือเปล่า NFT แล้วลาโมนโดนตัดก่อนเลยเอาเลยฮะ
นี่ไงมาเหรอไอซ์บอกว่ามาเติมให้แล้วไอซ์ซ้ำทาโมนเก็บออกจากเกมไปค่ะ
ยังไงดีฮะมุมนี้แต่เอาสุดไง NFT แล้วอาร์สไตล์ก็ไปได้หน้าของแบทแมนอีกหนึ่งแบบนี้เสียหายฮะแต่โดรนพยายามจะอ้อมมาทางด้านหลังนะแต่ยังตัดไม่ได้แล้วนี่ไงไปได้เชิร์ตี้ครับผมก่อน ยังไงแล้วเชิร์ตี้โดนเก็บออกจากเกมเลยกลายเป็นว่าเหลือ3คนตอนนี้แต่ว่าได้เปรียบอยู่นะแล้วเหลือแค่คนเดียวหรือเปล่า เหลือคนเดียวแต่ bacontime เจ็บมากเจ็บ3คนเลย
เฮ้ย
ยังไง
ยังไง UMP ระยะใกล้แล้วเดินจู้กันอยู่เดินจู้ในบ้านแต่ยังชุบยังฮิวคืนมาไม่ได้แล้วไอซ์วิ่งเข้ามาในบ้านเรียบร้อยโดนทั้งสองมุมค่ะแต่เมื่อกี้มีเฟสแคร์มาเจิมเหมือนกันนะแล้ว
เรียบร้อย
NFT กับจบอันดับที่16ไป
ถูกต้องครับผมแล้วโอ้โหมาให้ reset ครับผมเอาต่อเลยเซมนายนี่ไงเพิ่ง fight เหรอรัดเลยยังไงยังหาไม่เจอผมแต่ว่าโดน molotov ที่โปะเอาไว้นะแบบนี้เจ็บเหมือนกันครับผมแล้วนายน้อยอยู่คนเดียวในบ้านหลังนี้แต่ว่าตัดได้โอ้เป็น
อ้าว
molotov ที่ทิ้งเอาไว้ครับผมสวยจัด
แล้วจะมายัดบ้านเขาแต่ว่านี่ค่ะทำให้เสียจังหวะเหมือนกันเซมนายน็อกไปหนึ่ง
ไงดีแล้ว
แล้วดูไอซ์คอร์สให้อยู่พยายามปาเน็ตช่วย อ้าวแล้วไงแล้วหลอดฮามยังต้องหามุม
อุ้ยแล้วเนตลูกนี้ของไอซ์ เนตลูกนี้ของไอซ์แต่ว่าเขากระโดดเข้าตัวบ้านไปแล้วเจ็บเหมือนกันนะแต่ DBS ยังตัดไม่ได้ยังไงเนตมาอีกทีหนึ่งแล้วเรียบร้อยขออนุญาตเก็บ2ตี้โอ้โห 6 kill
โอ้โห
เอาเรื่องจัด
ตัดภาพมาโอ้โหอีกขอบหนึ่งครับล่างขวาของวงครับ bacontime เขาตีทางฝั่งตัว GD อยู่
ใช่ครับ
GD เหลือ2เองต้องโยนเนตออปชั่นเพื่อน็อกก่อนแล้วดูมุมนี้เช็ดบางๆเบคอนเองก็ยังไม่ดันใส่ยมครับ อีเกิลเหลือ1ครับอยู่ด้วยแอนเหลือ1ครับผู้ชมฮะวิกฤตจัดตานี้มาแล้วเผาอีกหนึ่งครับแม่นีซิล
ใช่ครับโอ้ย ไปโดนไฟจากด้านในน้อยผู้ชมครับจากด้าน bacontime และกลายว่าตอนนี้ GD เหลือคนเดียวแล้ว bacontime 4 คนครับดันใส่แน่นอนแล้วบูมขึ้นไปปาดยิงแล้วบูมโดนยิงสวนมาบูมจะตายท้ายโดนแกนเนตครับจากด้านฝั่งของนายน้อยครับผม
แล้ว เรียบร้อย โอ้โหออปชั่นแกแม่นจริงครับนายน้อยให้อีก1เม็ดจบ12
แต่ว่าจะซ้ำได้หรือเปล่ามุมนี้นายน้อยผู้ชมครับ
แล้วดูมุมนี้อยากจะชุบมากๆครับควง
อุ้ยติดใจ
แล้วเบนนายน้อยได้สเปซมา1แล้วน็อกอีก1แล้วเอาสไตล์นักควงได้
โอ้โห
ขอเพลินๆขอเพลินๆลดระเบิดหาอีกหนึ่งครับควง
โอ้โหเกมนี้ bacontime เอาจัดใจผู้ชมครับ bacontime ที่ผมเจอไว้นะครับผมแม่ขออนุญาตเกม
เอ้ยแม่มีการเมนชื่อมีท่านชื่อ ด้านซ้ายมืออุ้ย
อุ้ย
จังหวะสนามเดินมาไอได้ไปหนึ่งเชอร์ตี้เปิดโปเตโต้มาทางฝั่งตัวไอได้ฟานาติกขาดตัวเดียวเชอร์ตี้หลังหินสเปรย์มา double knock ครับจากไอ
โอ้โหสวยจัดๆแล้วเหลือคนเดียวเจ้าเดียด
และตัวสุดท้ายเรียบร้อยครับเชอร์ตี้เอาให้ครับ
เอาละคุณผู้ชมครับ3ทีมสุดท้ายทีมไทยทั้งหมดครับตรงนี้กับทางด้านฝั่งของรอบที่3ในมิราม่าครับ
โอ้โห Thailand Day อีกหนึ่งครั้งตรงนี้ผู้ชมครับกันตึงๆกันไป
แม่ สวยจัดๆเลยนะพี่เดียว
แล้วดูครับใครจะหมุนไปร่วมกันก่อนผู้ชมฮะ
เวลาถ้าเฟสแคนตีอินฟินแบบนี้ครับเบลขนาดที่ผมเจอไว้ที่ยิ้มๆเลย
หวานเจี๊ยบครับ
แม่
แล้วจะเหมือนเจอเอ็มมาไฟจวดมาแต่น้อยย่องหลบก่อนแล้ววนกลับมาสเปรย์ใส่อ้ำสาย แล้ว แม่เบคอนไทม์ก็ไม่เคยยิ้มอะไรว่าเบคอนไทม์เล่นครับแล้วดูครับเฟสแกตรงนี้เข้าหัวไป1 เม็ดครับนายน้อยจังหวะลาก
แค่40 damage เลยครับเข้า headshot ไป1นัดเท่านั้นเองนะครับ
แล้ว อินฟินมุดเข้าวงมาจนได้ครับ3วงนี้แล้วทิ้งเมล่าห้อยไว้เล่นทางฝั่งตัวเฟสแคนอยู่ ต้องดูวงครับเฟสต่อไปครับจะเข้าใคร
ใช่ครับสำคัญมากจริงๆพี่เดียวนะครับแล้วดูอินฟินนี่ก็แยก2โซนเหมือนกันนะคือกึ่งรับกึ่งสู้นะครับผม
แล้ววงนี่อินฟินไป10เดินหน้าอยู่ด้านหน้าตรงนี้ฮะวงทับหน้าอินฟินครับต้นไม้ของเฟสแคนเลยแล้วจั่วข้ามมาพิทาเลสประสาทแม่ขวาเปิดขออภัย ครับ โยกวงตรงนี้อยู่ตอนนี้เขต
เปิดมุมเยอะไม่ได้เหมือนกันนะเฟสแคนครับ
เบคอนต้องมูฟเข้าด้านหน้านิดหนึ่งผู้ชมฮะ เราดูครับรายแค่
เรียกได้ว่าอินฟินเองก็เหนียวนะครับไม่ยอมรีบ fight กับเฟสแคนนะรู้ว่าเฟสแคนเนี่ยวนมาหานะแต่ตัวเองพยายามจะเล่น safe safe เหมือนกันรอจน play zone บีบมาครับเบคอนไทม์ต้องขยับเข้ามาหานั่นเองนะครับ
ต้องครับ
แม่พยายามจะออกไปรับกับอินฟินนูซี่
ต้องบอกว่า ไม่ได้ด้วยในจังหวะแรกนะ ดูครับ เอาละครับชมครับ
ตึงจัดครับตอนนี้ครับ
4-4-3 ครับชมครับ
โอ้โห ดูครับ ทางด้านฝั่งของ เบคอนนะครับหลังจากไหลลงเนินมาครับเหมือนไปโฟกัสจะไปตีหน้าอินฟินิตี้ก่อนนะสำหรับทางด้าน bacontime เนี่ยพี่เดียวแต่เขาส่ง3คนเดินไปชิดทางด้านฝั่งของอินฟินิตี้แล้วครับ bacontime นะครับแยก1คนนะห้อยหลังไว้แล้วกันเนตจากไอครับย้อยๆไปตกใส่หัวด้านฝั่งของดูซี่แล้วดาวไปแล้วน็อกหนึ่งจะได้ขับรถชิดเข้ามาทันทีเหมือนกันแต่จังหวะ
แล้ว
timing เดียวกันวีล่าขึ้นไปปาดไหลขึ้นใส่อินฟินิตี้จากเฟสแกนแล้ว
สแนป
snap ได้ไหลขึ้นมาอีกหนึ่งเป็น double knock จากวีล่า
โอ้โห ดูครับจังหวะเล่นของเมล่าจังหวะสแนปตรงนี้แล้วดูหลังแตกมาเจอตี้จั่วเราแกได้ก่อนหนึ่งแล้วไม่สนใจเมล่าเดินใส่ไม่หลังเจอมาฟันสุดท้ายโอ้โหขวาคอข้ามมาตอนนี้เกครับ
โอ้โห bacontime บุกตีอินฟินิตี้แต่ว่าอินฟินิตี้ตัดใจบุกล่วงไปหาเฟสแคนน็อกเฟสแคนไป2คนส่งให้หรือเปล่าแบบนี้ครับ bacontime
แล้ว เราดูครับเมื่อกี้อินฟินจังหวะมงเฟสแคนให้ตัดภาพมาเนี่ยครับจุ๊มฮะลูกหมูขึ้นไม่ได้เชอร์ตี้ได้เอ็มไฟไปหนึ่งสุดท้ายโทนี่เค1-3โทนี่เคได้เชอร์ตี้โทนี่เคล่างต่อแต่ไม่ได้โทนี่เค
อุ้ยได้หัวได้น้อยไป
โทนี่เคตัวสายย่องมาปั๊มยาอยู่หลังรถผู้ชมฮะ ครับ1-2โทนี่บอกเดี๋ยวเอาให้สเปรย์มาสุดท้ายรถระเบิดเรียบร้อย bacontime
เบคอนไทม์ของเบคีซี่ที่เจอมาอีกโอ้โห
โอ้ โห เบเคซี่ไปแล้วไอ้นี่มันรีบไปไหน โอ้นี่ครับ
2เกมติดแล้วนะ
วันนี้ เวอร์
เฮ้ย
ของเกมอะไร
เกมที่แล้วก็ตรง
แต่ผมไม่ชนะเกมที่แล้ว
เฮ้ยเกมที่แล้วที่2
พักชมอะไรสักครู่ครับ
แล้วตรงนี้เบคอนไทม์ก็ได้บายกันมาโอ้โห ไล่ยิงได้ฝั่งวิคอยแล้วออกเกมไปเลยครับคิวแรกมา first blood ครับ bacontime ก็ตรงนี้ผู้ชม
วีคอยอยากรู้อยากเห็นเหลือเกินนะตรงนี้
โอ้โหจังหวะได้บายครับเอารถของด้านฝั่งของ bacontime นั่นเองครับ แม่ ไม่ได้เข้าเมืองก็ไม่เป็นไร ขอตัดรถหน้าเมืองหน่อยแล้วกันตรงนี้
ต้องครับ
ตัดรถไม่พอตัดคนไปด้วยครับดีซาเวียครับ
ยังไม่เคลียร์บ้านเหตุจะยิงข้ามก่อนแล้วหลังเปิดกับเชอร์ตี้ได้ทางฝั่งตัวบูมหนึ่งรอบด้านบนของ ตัวป้อมเห็นกับเดบอดย่องเข้ามาเชอร์ตี้จะยัดบ้านเห็ดครับเพื่อพื้นที่ตรงนี้จะ
ชิดบ้านไปแล้วภาพตัดกลับมาโซนตัดมาตรงนี้อินฟินิตี้โลแกนปาดขวากันไปยังไงดีนายน้อยไปกันเนเก็บด้านฝั่งมอร์แมนจากเตเมนเทมน็อกดาวน์แล้วดูซี่ปาดยิงใส่อีปุยจากโฟไรเวอร์แล้วมุมใกล้สุดท้ายหมดแล้วครับอินฟินิตี้ได้ไปต่อ
สุดท้าย เรียบร้อย แม่ละออนเซนได้ทางฝั่งตัว อ้ำสไตล์บาร์หนึ่งผู้ชมฮะ
เชอร์ตีเอฟกันลอนเก็บเน่เก็บด้านเดบอดไปแล้วปาดขวามาจากด้านออนเซ็นแต่ว่าโดนพีไฟสวนดักไว้จากด้านฝั่งเบนทาวเหมือนกันครับ สู้กันยับยับเลยทีมไทยเจอกันเองแล้วนายน้อยวิ่งมาจังหวะชิดใส่ด้านฝั่งเต็มเหลือในด้านของมอร์แมนมอร์แมนนอนอยู่มอร์แมนนอนหลังสุดท้ายเจอกระโดดยิงจากบนเขาก็เรียบร้อยไปเลยครับขึ้นก้อนหินสูงไปกระโดดยิงใส่